สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามนะครับว่าเมื่อไหร่ที่ควรใช้ Managed Switch ในอุตสาหกรรม เนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงว่าการบริหารระบบเน็ตเวิร์กนะครับคล้ายกับการบริหารการจราจร ซึ่งในการจราจรนะครับ Unmanaged Network ก็จะมีสถานการณ์ที่เหมาะสมกับการใช้นะครับ แล้วก็ตัว Managed Network Switch เองเนี่ยก็มีสถานการณ์ที่เหมาะสมกับการใช้ด้วยเหมือนกัน Unmanaged Network นะครับก็เปรียบเสมือนกับสี่แยก junction ที่ไม่มีไฟจราจรแล้วก็ไม่มีตำรวจจราจรคอยโบกนะครับ ต้องกะจังหวะแล้วก็ไปข้ามสี่แยกกันเอาเองนะครับ ในขณะที่ Managed Switch นะครับก็เหมือนกับสี่แยกที่มีทั้งไฟจราจร แล้วก็มีทั้งตำรวจจราจรคอยโบกด้วยนะครับ Unmanaged Network นะครับก็ใช้ตอนเริ่มสร้าง Network ที่ยังไม่มีการจราจรเยอะ ตัวอุปกรณ์ที่ต่อเข้ากับตัว Network ยังมีไม่มากนะครับ ข้อดีก็คือติดตั้งง่าย เสียบปลั๊กแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเซตโปรแกรมอะไรเหมือน Managed Network ราคากลางของ ห้า พอร์ตนะครับ แบบรุ่น Economy ก็จะต่ำกว่า สองพัน หรือ สี่ร้อย บาทต่อพอร์ต Standard นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สี่พัน รวมถึงพรีเมียมก็มีตัวที่มากกว่า สี่พัน บาทขึ้นไปนะครับ อันนี้ตัวที่เรานำเสนอก็คือจะเป็นตัวแบรนด์ Antaira นะครับ ไม่ถึง สองพัน เป็น premium grade ด้วยนะครับ ห้า พอร์ต ลบ สิบ ถึง เจ็ดสิบ องศานะครับ เวลาที่มีข้อขัดข้องยังไงสามารถ output fault relay ให้กับทางระบบ SCADA หรือ เอช เอ็ม ไอ ได้ ส่วน Managed Network นะครับ ก็ใช้ตอนที่มีการจราจรใน Network นะครับ Network Traffic เยอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในอุตสาหกรรมแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ต้องการฟีเจอร์ในการควบคุมการจราจรของ Network นะครับอะไรบ้าง อย่างแรกเลยครับ เราก็ต้องการวิธีการจัดการการจราจรนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอุปกรณ์ในเน็ตเวิร์กติดติดดับดับๆ ตัวสัญญาณหรือเรียกว่าแพ็กเกจในเน็ตเวิร์กนะครับ ก็สามารถที่จะชนกันได้เหมือนกับรถยนต์เลยนะครับ ก็คือมีชนกันหรือผ่านทางช่องทางต่างๆ ได้ช้านะครับทำให้ประสิทธิภาพของเน็ตเวิร์กลดลง ทีนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องการจัดการจราจรเพื่อให้เน็ตเวิร์กมีประสิทธิภาพดีนะครับ อย่างที่ สอง redundancy นะครับในในเหตุการณ์ที่สายขาดหรืออุปกรณ์เสียใน network นะครับ network ทั้งทั้ง network ยังไม่ล่มนะครับ มีปัญหาเสียไปแค่บางส่วนยังใช้ต่อไปได้ในส่วนอื่นๆ สาม นะครับ เรื่องของการ monitoring เรามีความต้องการที่จะดูสถานะของ network นะครับ ผ่าน เอช เอ็ม ไอ หรือ SCADA หรือคนที่ควบคุม network ในห้อง control สี่ นะครับ เรื่องของความปลอดภัยแน่นอนเราไม่อยากให้คนมาดูหรือควบคุมอุปกรณ์ที่อยู่ใน network เรานะครับ หรือสร้างปัญหาในระบบ Control ระบบการผลิตของเราได้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ของ Managed Switch นะครับ ในการจัดการการจราจรของ Network ฟีเจอร์ที่ Popular ที่การใช้ใน Network อุตสาหกรรมนะครับ จะมีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ Virtual LAN นะครับ วี แลน ที่แยก Network เป็น สอง วงได้ในฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ Switch ตัวเดียวกันนะครับ นิยมใช้แยก โอ ที กับ ไอ ที Network ออกจากกัน โอ ที Operational Technology Network กับ ไอ ที Information Technology Network นะครับ โอ ที Network ก็อาจจะเป็น Network ที่ใช้ควบคุมหรือ Monitor เครื่องจักร ในขณะที่ ไอ ที Network เป็น Network ที่ใช้สำหรับในออฟฟิศนะครับ ที่ใช้งานทั่วไป ถ้าจะให้เปรียบเสมือนนะครับ ก็เหมือนกับการแยกถนนออกเป็น สอง เส้นโดยที่มีเกาะกลางนะครับ ถนนสามารถที่จะสวนทางกันได้นะครับ การจราจรอะไรที่สำคัญก็อยู่ในถนนหนึ่ง การจราจรที่ไม่ค่อยสำคัญก็อยู่อีกถนนหนึ่ง จะได้ไม่มาสร้างการติดขัดระหว่างกัน สอง นะครับ ใน network เนี่ยมีการส่งสัญญาณอยู่ สาม ประเภท Unicast ก็คือส่งจากที่หนึ่งไปจุดเดียวนะครับ Broadcast คือการส่งจากที่หนึ่งไปทุกจุดเลย Multicast ก็คือเป็นการส่งจากที่หนึ่งไปหลายจุด แต่ว่าไม่ใช่ทุกจุดนะครับ ใน Network Control เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะเป็นการส่งสัญญาณแบบ Unicast นะครับ เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องการที่จะจำกัดไม่ให้มีการส่งสัญญาณแบบที่เราไม่ต้องการที่อาจจะทำให้การจราจรใน Network ติดขัดได้อย่างเช่น Broadcast หรือ Multicast ก็จะมีฟีเจอร์อย่างเช่น ไอ จี เอ็ม พี Snooping ที่ฟิลเตอร์หรือจำกัดพวกการส่งสัญญาณประเภทพวกนี้ออกจาก network ของเรา ต่อมา คิว โอ เอส นะครับ คือ Quality of Service อันนี้เป็นการจัดลำดับความสำคัญของการจราจรนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการการส่งสัญญาณควบคุมนะครับที่สำคัญไปก่อน ในขณะที่สัญญาณแบบอื่นที่ความสำคัญน้อยกว่านะครับ ให้รอก่อนแล้วค่อยไปทีหลัง และสุดท้ายนะครับ ในกรณีที่แบนด์วิดท์ไม่พอ Managed Network สามารถที่จะทำ trunking ได้นะครับ ก็คือต่อสายเพิ่มเติมนะครับสายแทนที่จะเป็นเส้นเดียวเป็น สอง เส้นระหว่าง switch นะครับ แล้วเซตให้มันเปรียบเสมือนเป็นเส้นเดียว อันนี้เป็นเทคนิคของ trunking bandwidth ก็คือจะเพิ่มเป็น สอง เท่านั่นเอง ข้อดีก็คือเพิ่ม bandwidth แต่ว่าวิธีการทำอย่างนี้เนี่ยจะเสียพอร์ตของตัว switch ไปค่อนข้างมากนะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งวิธีที่เราสามารถใช้ได้ในการเพิ่ม bandwidth ในกรณีที่ช่องทางการเดินถนนของ network เราไม่พอ Redundancy นะครับ Redundancy คือในกรณีที่มีสายขาดหรืออุปกรณ์ที่เสียใน network network ส่วนอื่นๆ หรือทั้ง network ยังสามารถไปต่อได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ การทำ ring redundancy ในกรณีที่เราลากสายเข้ามาเส้นหนึ่งแล้วก็ลากสายอีกเส้นหนึ่งตรงนี้ให้มันต่อกันนะครับทำอย่างนี้ไม่ได้สำหรับ unmanaged network เพราะมันจะทำให้ network ล่ม แต่เราทำลักษณะนี้ใน managed network ในกรณีที่เกิดสายสายหนึ่งขาด มันจะไปอีกทางหนึ่งทันที เรียกว่าถ้าเกิดสายใดสายหนึ่งใน สาม อันนี้ขาด ทั้ง network ยังทำงานได้อยู่ อันนี้คือเรียกว่า ring topology นะครับ โดยที่ปกติแล้วจะใช้สิ่งที่เรียกว่า เอส ที พี คือ Spanning Tree Protocol นะครับ แล้วก็ปรับปรุงมาเป็น อาร์ เอส ที พี หรือ Rapid Spanning Tree Protocol ก็เรียกว่าเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ในแบรนด์ที่เรามีการจำหน่ายอย่าง Red Lion หรือ Moxa สามารถที่จะทำได้เร็วกว่านั้นอีก อันนี้เรามาเทียบความเร็วในการกลับมานะครับ ในเรียกว่า recovery ในกรณีที่สายขาดอันหนึ่งนะครับ แล้วทางตัว switch เนี่ย reroute ทาง network เข้าไปนะครับ ถ้าสายใดสายหนึ่งขาดในนี้ ถ้าเป็น เอส ที พี นะครับ มากกว่า สามสิบ วิ network จะกลับมา ถ้าเป็น Rapid Spanning Tree Protocol หนึ่งถึงสาม วินะครับ ถามว่า สามสิบ วิกับ หนึ่งถึงสาม วิ เร็วพอไหมสำหรับการแจ้งเตือนนะครับ Fault Reporting ไม่พอ พอไหมสำหรับระบบ Automation นะครับ ว่าสั่งงานอยู่แล้ว ถ้าเกิดมี Network Down ไป หนึ่งถึงสาม วิยังทำงานต่อได้ไหม ไม่ได้ แต่ในกรณีที่เป็น Red Lion นะครับ จะเป็นระบบที่ชื่อว่า N-Ring น้อยกว่า สามสิบ millisec ระบบ Automation ยังไม่รู้เลยว่าทาง Network มีปัญหานะครับ ทำงานต่อได้ทันที ไม่มี Network Down นะครับ ทั้ง Red Lion และ Moxa ก็มีเทคโนโลยีนี้เหมือนกัน ซึ่งสามารถใช้งานได้ ในกรณีที่เราควบคุมเครื่องจักรอยู่นะครับ เกิดสายใดสายหนึ่งขาด ไม่มีปัญหาทำงานต่อได้ ต่อมาเป็นฟีเจอร์ในการทำ monitoring นะครับ อันนี้เป็นความต้องการที่จะดูสถานะของ Network ด้วย เอช เอ็ม ไอ หรือระบบ SCADA หรือในคอมพิวเตอร์ในห้อง Control ที่ต่อเข้ากับทาง Network ทำยังไงปกติแล้วเราจะใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า เอส เอ็น เอ็ม พี ย่อมาจาก Simple Network Management Protocol นะครับ เป็นโปรโตคอลที่พวก Switch ใช้ในการสื่อสารสถานะ แน่นอนพวก Red Lion นะครับของเราก็จะมีระบบนะครับชื่อว่า nView ที่สามารถลงซอฟต์แวร์ดูข้อมูลทางคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ดูข้อมูลไปได้ถึงเลเวลของ Package นะครับ ข้อมูล Package ข้อมูลที่ผ่านพอร์ตต่างๆ ว่ามีประเภทอะไรผ่านพอร์ตอยู่บ้างนะครับ เห็นสถานะของ Network ทั้งหมดเลยนะครับ พอร์ตไหนต่อกับอะไรอยู่ สาย Connection ต่างๆ เป็นยังไง ตัวอุปกรณ์ที่ต่ออยู่นะครับ สภาพเป็นยังไงบ้าง อันนี้ต้องเป็นอุปกรณ์ของ Red Lion นะครับ เช่นเดียวกัน Moxa นะครับ ก็จะมี เอ็ม เอ็กซ์ View ที่ใช้ได้ใน Mobile App อีกด้วยนะครับ ตัว Moxa นะครับ ดูได้ถึงว่าอย่างแรกตัวอุปกรณ์แต่ละตัวสภาพเป็นยังไง มีพอร์ตอะไรทำงานอยู่นะครับ อย่างที่สองก็คือดูในลักษณะของ วี แลน นะครับ เป็นไดอะแกรมเปรียบสภาพเหมือน ดูเป็นแดชบอร์ดที่บอกถึงสถานะโดยรวม ดูในเรื่องของ Security นะครับ ในอุปกรณ์ที่ต่ออยู่ ตัวไหนมี Security มีความปลอดภัยโอเค ตัวไหนความปลอดภัยยังไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะทักมาในลักษณะนี้ ให้เราปรับปรุงแก้ไขหรือเช็คสภาพได้ ต่อมาเป็นฟีเจอร์ในการต่อเข้ากับตัว เอช เอ็ม ไอ กับ SCADA นะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์หรือเข้ามาดูตลอด เราต้องการที่จะต่อเข้ากับทาง เอช เอ็ม ไอ กับ SCADA ตัว nView ของ Red Lion ใช้กับ เอช เอ็ม ไอ ของ Red Lion เปรียบเสมือนแบบ plug and play ก็คือต่อเข้าเซตง่ายดายดูได้ทันทีนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ทางลักษณะนี้ก็ต้องใช้ เอส เอ็น เอ็ม พี Protocol หรือ โอ พี ซี Connection เพื่อที่จะต่อเข้ากับ SCADA เรียกว่าต้องมีคนเขียนโปรแกรมหรือทำจัด configuration ปรับตัวโปรแกรมให้นะครับ แต่ก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนทาง Compomac Group มีทีมงานคอยจัดการเรื่องนี้ให้อยู่ครับ เรามาดูฟีเจอร์รักษาความปลอดภัยของเน็ตเวิร์กกันนะครับ ไม่ให้คนนอกเข้ามาดูควบคุมหรือสร้างปัญหาในระบบได้ ฟีเจอร์แรกเราสามารถปิดพอร์ตที่ไม่ได้ใช้ไปเลยนะครับ config ให้พอร์ตเนี้ยไม่สามารถส่งข้อมูลได้ ป้องกันไม่ให้มีใครเอาแล็ปท็อปหรืออุปกรณ์อะไรมาเสียบเข้าไปในเน็ตเวิร์กของเราโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง คือการกัน ไอ พี หรือ แมค address นะครับ ให้อุปกรณ์ที่มี ไอ พี หรือ แมค address ที่อนุมัติเท่านั้นสามารถเข้ามาในเน็ตเวิร์กได้ แล้วก็ สาม ก็คือการตั้ง alarm แจ้งเตือนนะครับ ว่ามีสิ่งแปลกปลอมมีอะไรที่ไม่มี มีอะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น ก็ให้แจ้งเตือน เรามาดูตัวอย่างของตัว Managed Switch กันนะครับ ผมเลือกมา สอง option อย่างแรกก็คือมันเป็น แปด พอร์ตทั้งคู่ Option Antaira จากประเทศอเมริกานะครับ แอล เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ราคาไม่ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สามารถทำทุกอย่างในฟีเจอร์ที่เราอธิบายมาได้ แต่ว่าเราต้อง config ตัว ไอ เอส ที พี ในเรื่องของการ redundancy แล้วก็ เอส เอ็น เอ็ม พี ในเรื่องของการ monitoring เอง แต่ราคาดีมากนะครับ ต่อมาเป็น Red Lion เจ็ดศูนย์แปด ที เอ็กซ์ นะครับ หมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ มีเทคโนโลยีของ N-Ring สามารถที่จะทำ redundancy แล้ว heal ตัวเองได้เร็วมากนะครับ แค่ สามสิบ millisec เอง แล้วก็ฟีเจอร์ที่การใช้ monitoring ใช้ด้วย nView ซึ่งเป็นลักษณะ plug and play หรือว่าต่อเข้ากับทาง เอช เอ็ม ไอ ซอฟต์แวร์สามารถเอาไปลงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถต่อแล้วหามันเจอเลยแล้วดูสภาพของตัวอุปกรณ์สภาพของเน็ตเวิร์กได้อย่างง่ายดาย และทาง Antaira นะครับ มีแบบ Layer สาม Managed Switch ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเอง ถือว่า Layer สาม เดี๋ยวนี้เนี่ยสำหรับอุตสาหกรรมราคาลงมาดีมากครับ หลังจากที่ดูการเปรียบเทียบแล้วนะครับ ผมหวังว่าคุณจะสามารถตอบคำถามนี้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณควรใช้ Managed Switch ในอุตสาหกรรม และก็เลือกตัวอุปกรณ์สำหรับการใช้งานได้อย่างเหมาะสมและถูกต้องสำหรับสายงานของคุณ เรามา recap ประเด็นสำคัญกันนะครับ อย่างแรกเลย Unmanaged Switch เป็นประเภทที่ต่อแล้วใช้งานได้เลยง่ายต่อการติดตั้งเหมาะสำหรับงานเล็ก และยังไม่ค่อยมี traffic หรืออุปกรณ์ที่ต่อเข้ากับเน็ตเวิร์กมากนะครับ ในขณะที่ Managed Switch มีไว้สำหรับการจัดการจราจร traffic ใน Network นะครับ ให้ฟีเจอร์ redundancy นะครับ แล้วก็สามารถมอนิเตอร์ดูสถานะของอุปกรณ์ได้ และยังมีฟีเจอร์รักษาความปลอดภัยให้กับทาง Network อีกด้วยครับ วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณครับ